สวัสดีครับเราสู่จุด
สวัสดีครับ
Parkmalody ปกติรายการมันต้องมีอยู่คนเดียวเนี่ยเหรอ
เป็นห้องส่งไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงห้อง
อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ช่วงห่วงไข่ผัวค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงห้องสอบสวน วันนี้นะครับคนคิดหัวข้อคือพี่เป็กเราเนี่ยมี
เรื่องน่าอาย
เรื่องน่าอายอะไรบ้างกับเรื่องเบลอ
กับเรื่องที่เราบอกว่าอ๋องเบลอ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนผมอยู่ม.6 นะครับผมไม่นานมานี้เองม.6 ทุกคนรับไหว้กันปะ
รับไหว้
เวลาสมมติมีรุ่นน้องไหว้เราอะไรเงี้ย
พี่แค่พยักหน้า
การรับไหว้มันคือการแบบรู้ว่าพี่ป้าสวัสดีครับแล้วจะสวัสดีครับเราก็จะรับไหว้อย่างเงี้ย
เคยมีรุ่นน้องไหว้มาเถอะ
แล้วก็มีน้องอ่ะอย่างเงี้ยใส่ผมอะทุกคนอย่างเงี้ยด้วยความที่ผมมีมารยาทผมก็อ๋อสวัสดีครับเพราะว่าเอาจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวก็พูดเหมือนในกายสมัยตอนผมอยู่โรงเรียนอ่ะคนรู้จักผมเยอะไง ผมเป็นมือกีตาร์ของโรงเรียนไง
เฮ้ยไม่ใช่เป็นห่อฮะคนเดียวเลยอะเกิดเลย
ผม มือกีตาร์โรงเรียนนะแบบ
เห็นปากอยู่เมื่อกี้
ใช่แล้วมันจะมีคนไหว้ผมเยอะมากแล้วผมก็จะรับไหว้เขาตลอดอะไรเงี้ยก็มีคนไหว้ผมผมก็เลยรับไหว้เขาแล้วเขาก็เงยหน้ามองหน้าผมแล้วเขาก็พูดว่าหนูไม่ได้ไหว้พี่ค่ะหนูไม่ได้ไหว้พี่ค่ะ
อ่า อ่า
เป็นมึงอายเปล่า
หน้าแตกเลยอ่ะ
อายเปล่าหน้าแตก
เอาใครว่าคนข้างหลังเหรอ
ไหว้ไอหมูเพื่อนปาร์คเขาอยู่ข้างหลัง
ไม่แต่อีเด็กก็ไม่ควรพูดว่าหนูไม่ได้ไหว้พี่
เออ
พูดอย่างนี้จริงพูดอย่างนี้แบบ
ค่ะ
อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน
ไม่รู้อะแต่รู้
แม่จะไปตบเขาเหรอ
แล้วก็
ไม่เขาดูเขาเด็กแค่ไหนแล้วโตแล้ว
ปาร์คม.6 เขาน่าจะมาม.4
ก็โตแล้วนะ
โตแล้ว
โตแล้ว
ใช่
นะ
นะ
แล้วเขาพูดอย่างนี้หนูไม่ได้ไหว้พี่ค่ะอย่างเงี้ยเลย
เฮ้ยมันไม่ต้องพูดหนู
แล้วคือเพื่อนผมมันก็รู้ว่าผมแบบหน้าแตกไปแล้วอ่ะมันก็อย่ามึงไม่ต้องพูดอย่างนี้ก็ได้
เออ เออเออใช่ใช่
ไอหมูพูดแบบนี้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้มารยาทไม่ดี
เรื่องน่าอายใช่ไหมมีครับมีเยอะด้วย
อ่ะ เอาเรื่องเดียวพอกายถ้าเล่าทุกเรื่องก็หมดคลิปพอดี
โอเค ไม่อยากเล่าเลยอ่ะ
อ่ะเล่าแล้ว
คือตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่น่าจะอยู่มัธยม
อ่าฮะ
เหมือนกับไปทำธุรกรรมหรืออะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนเดาไม่ผิดน่าจะเป็นธนาคาร
อ่า
แต่แล้วก็เหมือนกับแบบข้อมูลไม่ครบนู่นนั่นนี่แล้วคราวนี้ก็เหมือนกับเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ส่งข้อมูลมาทางอีเมลนะนี่ก็แบบโอเคได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปทางอีเมลนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเอากระดาษไปเดี๋ยวพี่จะบอกอีเมลแล้วก็จดตามนะแล้วพี่เขาก็หันไปที่หน้าคอมแล้วกดคอมต่อใช่ไหมแล้วเขาก็บอกมาทีละตัว A A N มดไกก็เขียน A แล้วก็ N เนี่ย
อันนี้เยอะ
มัน
กาย
ทำให้เขาดูแย่อะ นั่นแหละแกก็เขียน A เขาบอกว่า A and มดแกก็ A แล้วก็ and มด แล้วก็ P โปแลนด์ก็ P แล้วก็โปแลนด์
ไอ้เหี้ย
แล้วคือมันยาวมากจนกลายแบบพี่เมลพี่ยาวไปปะเนี่ย แล้วคือพี่เขาหันไปเล่นคอมไงหันแบบไปทำธุรกรรมที่คอมอยู่แล้วก็บอกมาทีละตัวทีละตัวไงแล้วก็เขียนแบบเขียนจนมันจะครึ่งกระดาษ A4 อ่ะพี่มันยาวไปปะเนี่ยอะไรเงี้ย
อันนี้กูว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
พี่
ไม่แต่ก่อนแม่ไม่รู้แต่พอแม่สังเกตเป๊กกับป๊าเขาคุยโทรศัพท์เนี่ยพี่โปแลนด์อะไรแบบเนี้ย
ไปแต่เขาไม่รู้ไง P P B อะไรเงี้ยเออ
เออแม่ได้ยินเป๊กพูดบ่อยแบบเนี้ยเออแต่ก่อนแม่ไม่รู้
อืมเออ
แล้วมันก็มีแบบบางตัวที่แกเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วแกวงเล็บเป็นภาษาไทยไว้แล้วค่อยแบบว่าค่อยกลับไปดูที่บ้านอย่างเช่นแกบอกว่าอะไรวะฮ่องกงอย่างเงี้ย
เออ
เขียนไงว่าฮ่องกงเขียนภาษาไทยไปก่อนแล้วกันฮ่องกง ก็นั่นแหละแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าไหนพี่ขอดูหน่อยก็ให้พี่เขาดูแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใช่แบบนี้น้องอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็
แก
จดข้างล่างให้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ก็เลยบอกว่า มึงเขียนให้กูเลยไอ้เหี้ยเอาเล่าอีกเรื่องได้ไหมอยากเล่า
ไม่ได้
พอขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออพูดขนาดนี้แล้วเล่าแล้วแหละ
เรื่องนี้ 2 ปีที่แล้ว
อ่ะฮะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่าทุกคนรู้จักร้านชาบูที่เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
อ่า
เวลาบุฟเฟ่มันมีขนมมันจะมีพวกของหวงของหวานอะไรเงี้ย
อ่า
และหนึ่งในนั้นมันก็จะมีน้ำแข็งใสตักน้ำแข็งใสมาราด
เออ
เรียบร้อยแล้วเราก็หยิบนมข้นมาเราก็จะราดพนักงานก็พี่คะเราก็มอง
เออ
อะไรพอเราราดเสร็จปุ๊บเรากำลังจะไปกิน
เออ
น้องเขาก็มาดักหน้าเราที่พี่ราดอ่ะไม่ใช่นมข้นนะคะมันคือแป้งดิบ แป้งดิบทำแพนเค้กอ่ะ แป้งดิบทำแพนเค้กอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะข้างๆเป็นเตาแพนเค้กแต่คือกูคิดว่ามันเหมือนนมข้นมากด้วยความหน้าแตกเราก็พูดว่า ไม่เป็นไรครับผมชอบกินแป้งดิบ ผมพูดจริงขึ้นหน้ามันแตกไปแล้วแล้วแบบความจริงเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราแบบเอาจริงเหรอพี่ผมขอแก้วใหม่เลยมันก็จบแล้วเว้ยแต่ก็คือแบบด้วยความนั้นเราหน้าแตกไปแล้วอ่ะเราก็เสือกพูดคำที่แม่งหน้าแตกกว่าเดิมไปอีกไม่เป็นไรครับผมชอบกินแป้งดิบแล้วพนักงานก็แบบเนี้ย
เออ
แล้วมันก็เดินไปเลยแล้วก็แบบกูพูดอะไรลงไปอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติพูดว่าอ้าวผมนึกว่านมข้นอ่ะ
พูดแค่นั้นมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วแต่ผมแบบไม่เป็นไรครับผมชอบกินแป้งดิบ
มันจะดู มันก็จบแล้วอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เป็นการแกล้งที่ดูแย่ลงไปอีกอ่ะ
กูไม่ เข้าใจตัวเอง
มีเรื่องน่าอายไหมก่อน
มีอายโคตรอายเลยอะเมื่อสมัยก่อนตอนทำงานแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูก
อ่า
อ่ะแล้วเมียล่ะ
เมียมีแล้วไง
อ๋อ
อะไร
อะไรเนี่ย
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ก็นั่งรถเมล์จากสุขุมวิทอะ
อ่า อ่า
ไปที่ทำงานที่ปากเกร็ดคราวนี้โอ้โหต้องตื่นแต่เช้ากว่าจะไปถึงมันก็ง่วงนอนแล้วก็พ่อเป็นคนหลับง่าย
อืม อ่า
ขึ้นรถ
เฮ้ยหลับง่ายตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งมาเป็น
ขึ้นรถแป๊บเดียวก็หลับแล้ว
เป็นเว้ย
อ๋อ
ได้นั่งเบาะหลังอะเบาะหลังที่เขานั่งกัน 4-5 คนเต็มเลยแล้วข้างหน้ามันไม่มีอะไรกั้นเลย
อ่าฮะ อืม
มีนั่งใกล้ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนั่งไปพอไปได้สักระยะหนึ่งก็หลับ
เออหลับ
พอหลับเสร็จก็รถเมล์จังหวะรถเมล์มันเบรกอะพอเบรกปั๊บมันไม่มีอะไรเกาะไง
อ่า อ่า
บิดตัวปุ๊บน้ำลายไหลลงไป โอ้โหพอลงจากทางด่วนขึ้นป้ายได้ปึ๊บหนีเลย
แล้วผู้หญิงเขาว่าไงอ่ะ
ฮะก็รู้จะเช็ดก็ไม่กล้าแล้ว
เฮ้ย เยี่ยว
แล้วก็ปล่อยเลยเหรอ
แล้วคุณหนีปัญหาคุณไม่ขอโทษเขา
ปล่อยเลยเอาพบ
เยี่ยว
ล่ะ
หยดใส่อะไรใส่ขาเหรอ
ฮะ เนี่ยใส่ขาเนี่ยหัวเข่านี่แหละ
เยี่ยวอุ้ยน้องไก่ไอ้เหี้ย
ลุก สุดผิดมัน
เออ
จะขอโทษยังไงอ่ะ
พ่อก็อย่างนี้เลยขอโทษนะ
สุดคืนนะสุดคืนไม่ได้
ถ้าเกิดมีโอกาสขอโทษครับ
โอ้ถ้าเกิดเขาดูอยู่ด้วยขอโทษด้วย
เขายังอยู่หรือเปล่า
ขอโทษครับ
ขอโทษด้วยคนสวย
ก็คือว่าตอนนั้นน่ะเก่งอ่ะต้องมาแข่งไซโชว์ใช่ไหมครับก็คือการแสดงทางวิทยาศาสตร์อะเนาะก็ต้องมาแข่งที่กรุงเทพเว้ยที่หนึ่งอ่ะก็คือเชียงใหม่เว้ยแล้วคราวนี้การแสดงของเขาอ่ะเขาต้องใช้รถจักรยานอ่ะเข้าในฉากด้วยนึกออกปะด้วยความที่เป็นคนใต้ทุกคนแล้วความที่เป็นเด็กอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกว่าจักรยานเว้ยเราก็เลยว่า รถถีบหน้าถีบจังเลยนะครับ
มันได้ศัตรูอ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นการแซวเขานึกออกว่าแต่เราต้องการแค่แซวเฉยๆเว้ย
คืออยากแซว
คือเราอะแค่อยากแซวเขาแบบว่าแบบเขาก็อาจจะใส่ดีกับเรานึกออกไหม
แม่ไม่มีเรื่องอะไรแม่เป็นคนสบาย
ไม่จริง
นี่ไง
ไอ้เนี่ย
นี่ไงกาญจนบุรี
ทำไมเหรอ
หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวคุณไปขึ้นรถใครก็ไม่รู้
อ๋อ
ไปนั่ง
มึงเล่าให้แม่เพราะแม่เล่าไม่รู้เรื่อง
มึงจำได้อะไรมึงก็เล่ามา
ไม่ ก็คือมีรถสองคันจะอยู่ข้างกันมีรถเราภาพที่กูเห็นคือแม่เดินผ่านรถเราไป
กัน โอ้
แล้วก็ขึ้นไปในรถเขาอะ แล้วก็เดินออกมาบอกเข้าหัวเลย
เนี่ยไม่น่าอายตรงไหนอะโคตรน่าอายเลย
เข้าหัวแม่อะไรฟังคือไปนั่งแล้วแล้วก็จ้องหน้าเขามองบนรถคนบนรถก็มองหน้าแม่อย่างเงี้ย
ดีก็ไม่ขับไปเลยใช่ไหม ฮะไม่รู้จะไปหาเมีย
และอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องรถเหมือนกันบอกไม่มีใช่ไหม เดินไปที่รถใครไม่รู้เว้ยเขาล็อกรถอยู่นี่ไปถึงปุ๊บ
เปิดไม่ออก
ปึ้ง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 อยู่เงี้ย
แล้วโมโหนะ
บอกว่าทำไมเปิดไม่ได้ แล้วก็เลยก่อนแม่ไม่ใช่รถเรา ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้เยอะถ้าอายแบบอายจริงอ่ะคือขี้หล่นใส่หน้าไอ้ปาร์คนั่นแหละ
ทุเรศ
เออเดี๋ยวทุเรศมาก
เรื่องอันนี้ทุกคนตอนนั้นน่ะคือขำจริงนะเว้ยแต่แบบแม่งขำกบเกลื่อนอ่ะทุกคน นึกออกว่ามันเป็นตอนเช้ายังไม่ได้อาบน้ำแล้วนุ่งผ้าตัวสีขาวแล้วปาร์กอ่ะ
กูจะอ้วก
เคาะประตูเพื่อบอกว่าจะเอาของอะไรสักอย่างนี่แหละตอนเช้าพี่ต้องขี้แต่นั้นเพิ่งตื่นแล้วก็กำลังจะไปขี้แล้วปาร์คเคาะห้องพอดี
ไอ้แป๊กขี้ทั้งวันอะขี้ทั้งวัน
แล้วปาร์คเคาะห้องพอดีแล้วบอกว่าจะเอาของพี่ก็เลยเปิดประตูเอาของให้จะแซวจะแกล้งน้องไงแบบว่าจะชอบแบบตดแกล้งน้องอะไรเงี้ย
เออมันชอบตดแกล้ง
พอให้ของเสร็จปุ๊บ
มันจะเรียกป้าก่อน
ปาร์คดูอะไรเงี้ยตดไง
เออ
ตอนนั้นก็บอกก็ทำเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละก็บอกว่าปาร์ค
เออ
ตดแปะเอ๊ะเสียงเหมือนมีน้ำนะ
มันไม่ใช่อะไรทุกคนพอมันแปดเสร็จอะมันมีเสียงแบบเหมือนมีวัตถุบางอย่างสัมผัสพื้นดังแหมะ แม่แล้วกูกับเบนก็มองหน้ากันก่อนมองหน้ากันปุ๊บเสียงอะไรอะแล้วมองไปที่พื้น ขี้มึง
แล้วนะแล้วทุกคนมันเหมือน
ขี้ไปที่พื้นอะ
แล้วเหตุการณ์มันเหมือนภาพสโลว์มากอะหน้าไอ้ป๊าอย่างเงี้ยทุกคนแบบ <laughs> มันเป็นสายตาที่แบบว่าพอมันมีอะไรหลุดจากตูดอะแล้วสายตาไอ้ป๊ามันแบบว่าจากหน้าพี่แล้วมองขี้อย่างเงี้ย
ไม่ เพชรไปแค่เพชรไปขี้อ้าแล้วมันก็เอาตีนอ่ะหยิบผ้าคีริ้วอ่ะแปะขี้แล้วก็ลากเข้าห้อง ลากเข้าห้องทุกคนแปะขี้แปะแล้วก็ลากเข้าห้องอ่ะลากเข้าห้องอ่ะแล้วก็แบบกูเห็นอะไรเนี่ย เหี้ยไปแล้ว
อั นนี้คือเรียกเหี้ยแต่แล้วอ่ะมันไม่ควรจะขี้ให้ใครดูอ่ะทุกคน อันนี้คือขี้อ่ะขี้หลุดอ่ะทุกคน
จะอ้วก
แล้วมีเรื่องเบอร์บ้างไหม
มีครับผมแต่เรื่องเบอร์เนี่ยทุกคนก็ต้องเป็นกันอยู่แล้วที่รู้สึกว่าเบลอร์แล้วเป็นผลเสียกับชีวิตมากที่สุดเลยคือไม่ได้นอนแล้วตอนเราถอยรถอะเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยโล่งมากแต่ขับไปทีดังปึ้ง
อ่าฮะ
แล้วท้ายรถกูก็ยุบไปเลย
กลางเลย
อ้าวเหรอ
ใช่แม่ก็เห็นกูก็มองแล้วกูมองแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
มันไม่ได้ตื่นเต้นหรอก
เบลอถอย
เอ้าเหรอเออเหรอ
แบบเบลอจัดอะแล้วก็ไม่แบบเฮ้ยรถชนอะก็นะ
มันไม่ได้มาตื่นเต้นนะ
ไม่ควรนะ
เอาเหรอ
เอ้าเหรอ
ไม่ควรแบบก็อย่า
อย่าทำตามเพราะนั้นไม่นอนจริงแต่ว่ามีธุระต้องไป
เรื่องเบลอๆเหรอก็คือปกติอะกายจะตื่นตี 4ทุกวันแล้วก็อาบน้ำออกจากบ้านตี
อ่าฮะ
4:30เพื่อที่จะเดินไปหน้าปากซอยใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า อ่า อ่า
โอ้โห
มันก็จะประมาณ
ไปเรียนตื่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตอนมัธยมกายตื่นตี 4
โอ้มัธยมเขาตื่นเวลานี้กันหมดแหละแม่ปั๊บตื่นตี 4:30
อ่า
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กายแบบอยากใส่นาฬิกาแล้วคราวนี้มันเหมือนกับมันมีคืนหนึ่งที่กายตื่นขึ้นมาแล้วกายมองนาฬิกาแล้วแบบเฮ้ยมัน แบบมันตี 4แล้วก็เลยตื่นแล้วก็เดินอาบน้ำแล้วก็แบบเดินไปข้างหน้าอะไรเงี้ย สรุปคือมันไม่ใช่ตี 4อ่ะประมาณเที่ยงคืนอ่ะ นาฬิกามันตายอ่ะ นั่นแหละ <laughs> นาฬิกามันตายอ่ะแล้วกายอาบน้ำเสร็จแล้วนะสะพายกระเป๋า
แย่ๆเลยนะ
แล้วเดินไปหน้าปากซอยแล้วอ่ะแล้วคือปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดเรายืนอยู่หน้าปากซอยอ่ะมันจะมีคนอื่นอ่ะยืนเป็นเพื่อนเพราะว่าแบบที่รับรถมันคือที่เดียวกันอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนไงอันนี้ก็ยืนสักพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบมองนาฬิกาเอ้าทำไมมันยังตี 4อยู่เลยอ่ะก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเอ้านี่มันเที่ยงคืนนี่หว่า
ไม่ดูมือถือตั้งแต่แรก
เฮ้อนาฬิกาไง เข้าใจปะแบบฉันซื้อนาฬิกามาแล้วอ่ะฉันก็ต้องมองตรงนี้ฉันจะไม่มองที่อื่นนะก็จะมองแค่ตรงนี้ตรงเดียวอะไรเงี้ยจากนั้นมาก็เลยไม่ใส่อีกเลยนาฬิกาเนี่ย
ถ้าเบอร์มากที่สุดในชีวิตก็น่าจะเอาน้ำยาล้างจูมาล้างหน้านั่นแหละ
เหี้ยอะไรนะ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน
บอลอ่ะ
ความเป็นด่างมันโกรธมันต่างกัน
บอลอ่ะ ใช่
ส่วนเรื่องเบลอนี่
มึงนี่จะเรียนแบบแป๊บไม่ได้นะ
คือแบบนี้นะครับซองกันชื้นเพราะแม่ว่าแม่เจ็บคอแม่คันคอที่เลยแต่ว่าจะเอาลูกอมแบบว่าเหมือนกับลูกอมโบตันเพราะตอนคืนแม่จะชอบไอเพราะว่าคอแห้งซองนี้มันจะอยู่ในกระปุกยาแม่เขาใส่มากลางคืนแม่ก็คันคอ ก็เลยหยิบซองขึ้นมาหนึ่งซองและทำการฉีก ฉีกแล้วก็เทมา แล้วก็
ตั้ง2-3 เม็ด
แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ แล้ววะทำไมมันไม่มีรสชาตินะ
แล้ว
แค่นั้นไม่พอทำไงต่อคะ
เคี้ยว
กัด ทุกคนเคี้ยวอีแมนเฮียเนี่ย
เอ๊ะทุกทีอม
ไม่
อมแล้ว
ถามไม่ถูกนะ มีความหวัง จะได้ไม่ได้เหรอคือเนี่ยพ่อเอาอันเนี้ยไปเปลี่ยนนะ
อยู่นี่นะ
คืนนี้พ่อตอนนี้ไปเปลี่ยนหัวเตียงนะเรื่องเบลอคือเรื่องที่มีรถครั้งแรกในชีวิตวันนั้นอะเฮอขับรถไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปจอดที่เมเจอร์รังสิตพอเสร็จปุ๊บพอดูหนังอะไรเสร็จเรียบร้อยไปเดินห้างสบายใจเฉิบแล้วก็ถือของไปเยอะเลยขากลับบ้านก็เดินไปที่วินรถตู้
แล้วขับรถไปอ่ะนะ
ขับรถไป ความเคยชินด้วย ว่าถ้ามาฟิวอ่ะมันต้องขึ้นวินนี้ ก็ถือของไปบอกรถแล้วก็ขึ้นวินรถตู้กลับบ้านเว้ยพอถึงบ้านปุ๊บ รถอยู่ไหนวะ อันนี้คือความเบลอวันนี้ห้องสอบสวนกับเรื่องน่าอายแล้วก็เรื่องเบลอคุณคิดว่าใครน่าอายสุดตั้งแต่เล่ามานะครับ
ก็คอมเมนต์ได้
ฉันถามคนในช่อง
แล้วก็ใครอยากให้แบบสอบสวนเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะ
ได้เลย
ฝากติดตามช่อง pexguylife ช่องเก่งเตอร์
แล้วก็ช่อง Parkmalody นะฮะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
บาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 